อดใจไม่ไหวเดินผ่านมาเพื่อนๆสวยเนาะ นี่ ขึ้นเองนะเนี่ย โอ้ย แฟนยายตัดไปแล้วรอบหนึ่งนะเนี่ย เหมือนดอกฟันสิงโตนะแต่ไม่ใช่นะ หูแมวดอกหูแมว นี่ตรงนี้มันก็ขึ้นเองนะนี่ดอกไม้ ดูดิ ดู นี่ นะ ใครจะตัดใครจะตัดก็ตัดไปเด้อยายไม่ตัดเด้อดิดูดิ <laughs> มันไม่ได้เดือดร้อนอะไรเราเนาะ <laughs> ดอกผีเสื้อสวยจะตาย เผลอๆต้องการดอกไม้ จัดแจกันมาเอาได้เลยนี่มันอยู่ในแจกันได้นานพวกเนี้ย สีชมพู นี่ โว้ยนี่ อันนี้สวย นี่สีสวย อันนี้ก็สวยโอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลย ดอกผีเสื้อนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ อันนี้ชมพู นี่อะไรล่ะอันนี้ สวยๆมากเลยดอกนี้ชอบใหญ่ ต้องปลูกให้เป็นที่เป็นที่เป็นพุ่มเป็นพุ่มอะไรมันต้องดูแลเนาะ พอมันแก่ไปก็ต้องดึงออกเพราะว่ามันเหมือนข้าวไปนะมัน แก่ไปมันก็เหมือนข้าวสุกนะ ในทุ่งนี้ดอก อันนี้เฮ้ยเดี๋ยวจะพาไปดูเดี๋ยวไปดูข้างหน้าอันนี้ดอกหญ้าตะไคร้แตนนะคะมันก็สวยนะเดี๋ยวพาไปดูข้างหน้า พอดีมาเห็นตรงนี้ก็เลยถ่ายให้ดูหน่อยเนี่ย หญ้าตะกแตนที่ยายเก็บยอดมันไปกิน ไม่ได้ทำไม่ได้อะไรเรางานในสวนนะมาเจอดอกไม้ ลืมงานหมด <laughs> มารอดอกกระรับดอกกุหลาบเล็กเล็กรอบนี้ยายไม่ชอบเลยแต่มันสวยนะมันเป็นพุ่มเป็นพุ่มแต่มันทำความสะอาดยากแต่ว่าพอมันมาขึ้นในต้นนี้โอ้โห นะคะเมื่อกี้มันไม่ได้เช็ดหน้ากล้องไม่ชัดเลย ไปนี่ เดี๋ยว ดูดิมันเป็นพุ่มเป็นพุ่มนี่ถ้าเรามีเวลาเรามาค่อยมาดึงขึ้นปีหน้ามันก็จะ ขึ้นไปข้างบนเนาะนี่ โอ้สวยอ่ะ อันนี้นี่ดูนี่ยังไม่ออกดอกเลยนะโอ้ยนี่มันร่วงลงมาเดี๋ยวยาย เดี๋ยวยายเอาขึ้นยายไม่เคยเอาขึ้นหรอกมันขึ้นไปเอง เนี่ยเดี๋ยววันหลัง จะมาเอาช่วยเขาขึ้นไปข้างบนนี่โอ้สวย ดอกไอ้นี่ไม่ได้ถ่ายเลยร่วงหมดละเสียดาย นี่ ร่วงเร็วมากปีนี้เอ๊ะตรงนี้ ชอบมากเลยตรงนี้ เดี๋ยวมาผูกขึ้นไปอีกข้างบน ดูดิเพื่อนๆมันสวยมากเลยกุหลาบเล็ก กุหลาบเล็ก โอ้ย เอาไปปลูกตรงนั้นบ่ เอาไปปลูกตรงซุ้มนั้นบ่ฮะ อีกข้างหนึ่งเอาไปปลูกอีกข้างหนึ่งเข้าท่าไว้ ลูกมันเยอะแยะนี่ เดี๋ยวจะขุดไปปลูกตรงซุ้มนั้นให้ขึ้นในซุ้มนั้นดีกว่าเข้าใจเข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า นี่ดูดิสวยมากเลยอ่ะ นึกออกนึกแล้วนึกออกแล้ว ไปปลูกอีกข้างหนึ่งด้านนี้ ด้านนั้นกุหลาบสีเหลืองด้านนี้ เข้าท่าเข้าท่า ด้านล่าง นี่ตรงนี้ตัดทิ้งไปรอบนึงแล้ว <laughs> เห็นว่าแฟนยายเวลาตัดหญ้าแกตัดทิ้งไว้ เนาะ ต้องดูแลมันอย่างดีมันถึงจะสวย นี่อันนี้ดอกหญ้าก็สวยนะ นี่ดูดิ ถ้ามองให้ดีๆนี่ ดูสิ สวยไหมล่ะ สวยไหมล่ะนี่ มีทั้งสีขาวสีม่วงสีสารพัดสี นู่น เอ้ยสวยจะตาย ถ้าตัดมันก็ไปหมดนี่ขึ้นเองด้วยนี่ นี่ แบล็คเบอร์รี่ดูดิ ขึ้นเองจ้า โอ้ยดกอีกต่างหากนี่ ว้า ด้านโน้นอีกเต็ม อุ้ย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 วันนี้บานสะพรั่งเลยจ้าวันนี้นี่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  วันนี้บานสะพรั่งเลยจ้านึกว่าหยุดบานไปแล้วนี่ดูแถวนี้ก็ยังมาขึ้นเลยนี่ นี่มันเพื่อน นี่ ว้าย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 ตรงนี้แฟนยายเคยตัดไปแล้วรอบหนึ่งนะ ตัดตอนมันยังไม่เริ่มออกดอกใหม่ๆดูดิ โอ้ยมันช่างงดงามอารามตาอะไรอย่างนี้ แล้วมันก็ไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ยดูสิมันเต็มทุ่งเลย อะไรจะฟินขนาดนั้น <laughs> มาเก็บผักนะคะเนี่ยมาเก็บผักนี่มันบานไปแล้วเนี่ย มาเก็บผัก <laughs> อย่างนี้แหละยายได้เข้าสวน บอกแล้ววงการนี้เข้าแล้วออกไม่ได้ออกยากวงการนี้ เข้าแล้วออกยากเฮ้ย สวยมากเลยค่ะ แต่ก่อนเป็นทางเดินเดี๋ยวนี้เดินไม่ได้แล้ว เต็มเลยค่ะ มาเต็มเลยค่ะ แบล็คเบอร์รี่ เว้ย ยายชอบตอนมันเหิมๆไปตำใส่น้ำปลาอร่อยอร่อยเหมือนไอ้นั่นเลยมากเม่าอ่ะเหมือนมากเม่าเลย อันนี้ก็ถอนไปปลูกตรงที่ให้อยู่ก็ไม่อยู่นี่สวยเหมือนกันนะชอบเหมือนกันนะ นี่เมล็ดมันร่วงมามันก็อยู่แถวนี้ <laughs> ถอนไปปลูกมันก็ไม่ยอมไปกับเรา <laughs> นี่ยายว่าจะเสร็จงานสวนจะมาเปลี่ยนกระถางไอ้นั่น เปลี่ยนกระถางดอกทิวลิปนี่ ดินแข็งอีกแล้วขุดไม่ได้เลยมั้ง นี่ไงยาตักกะแตนว่าจะไปดูข้างหน้าเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากัน จะมาขุดเอาเปลี่ยนกระถางใหญ่มาเอาดอกทิวลิปใส่ไว้เอาแล้วเราจะรู้ไหมล่ะว่าอยู่ตรงไหนตอนนี้ นี่ กุหลาบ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 สวยไหม ไม่ค่อยได้ทำอะไรหรอกดูแลไม่ทั่วถึงหรอกเนาะเพื่อนๆเนาะ ธรรมชาตินี่แหละบอกแล้วว่าชอบธรรมชาติแบบนี้แหละเรา มันดูแลไม่ทั่วถึง ปีนี้บานไม่ค่อยสวยเลย นี่ก็ดอกไม้ป่านะคะ <laughs> ขึ้นเองธรรมชาติ เสียดายไม่มีดอกป๊อปปี้เดี๋ยวยายจะมาทำแถวๆนี้แหละเอาดอก ไอ้นั่นมาปลูกนี่สีเหลืองนี่ก็สวยนะแต่มันร่วงหมดแล้วอะ ป่าแถวนี้ป่าธรรมชาติ เดี๋ยวพาไปดูดอกไอ้นั่น ไม่ขยันแต่จะถอนทิ้งมันออกดอกมาก็สวยนะแต่เวลามันแก่มาโอ้ เนี่ยดอกไม้ป่านะคะ อันนี้ก็ดอกไม้ป่าถ้ามันสวยๆนะมันเป็นพุ่มสวยมากดูดอกไม้ป่ากับดอกไม้ซื้อจะบอกว่านี่ ป่ากับซื้อมันแตกต่างกันไหม <laughs> ซื้อมาแพงจะตายเนี่ย <laughs> กับป่า เหมือนกันเลย มาเก็บผักได้นี่ เก็บผักไปแกงอ่อมผลสุดท้ายมาเจอดอกไม้ ยังไม่โอ้ข้างหน้าออกดอกข้างหลังข้างในนี่ไม่ค่อยยังไม่ออก นี่อันนี้ก็ดอก ผีเสื้อนะคะผีเสื้อทั้งนั้นเลยนี่นานี่ มันไม่ค่อยสวยนะ ยาตั๊กแตน เก็บไปใส่แกงอ่อมเห็นมันสวยๆอยากเก็บ ข้างในยังไม่ออกนี่ สวยไหม นู่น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 ข้างนอกนู่นนู่นนู่น นู่นสวยไหมนู่นนู่นนู่นข้างนอกนู่น ไม่ได้เอากุญแจมาเปิดประตูนะ นี่ เดี๋ยววันหลังค่อยถ่ายให้ดู มันจะออกดอกแล้วนี่ โอ้ย ไป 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 ได้กินกับข้าว ยิ่งเด็ดมันก็ยิ่งออกนะ เนี่ย มันแตกยอด มันแตกยอด